โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมนี้นานมากเลยนะครับ ตั้งแต่จำได้ไม่ได้เล่นประมาณ สองสาม ปีแล้ว เราจะมาเริ่มเล่นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเอาตัวรอดได้ไหม ก่อนอื่นเลย วัวเยอะมากครับ ทั้งวัวทั้งหมู อย่างนี้ก็เสร็จหมูดี รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราก็ได้ทำได้แค่ฟาร์มไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนำมาตีอาวุธตีดาบอะไรเงี้ย เพื่อไปตีพวกมัน เอ้ย ปึ๊บ ไม้ เอ้ย กล่อง เออ เราจะค้าแล้วไปฟันพวกมันแล้วนะครับ ปึ๊บ ดาบ ปึ๊บ โอเค อืม เอาละ ถึงเวลาแล้ว แกไม่รอดแน่ เอ้ย เอ้ย อืม ตียากนะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานละ อ่า วัว อืม แล้วหนังวัวนี่นะ เราสามารถนำไปทำคราฟเป็นชุดเกราะชุดอะไรได้นะครับ อืม เดินก่อน เฮ้ย อีกตัวเหรอ อีกตัว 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 โดนไปดิ อ่า หมู หมูวัวอีกแล้วเนี่ย ไม่รอด มาดิ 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 เฮ้ย หนีไปไหนอะ ตอนนี้ผมว่า ไอเดียผมนะ ผมคิดว่าจะเดินหาถ้ำก่อนครับ เราจะวิ่งไปเรื่อยเพื่อดูถ้ำไปด้วยนะครับ แต่ถ้าระหว่างทางเราไปเจอสัตว์อะไรเงี้ย เราก็ เออ โอ้ โอ้ ชิต โอ้โห ตกไปนี่มีหวังตายเลยนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ยังยัง เราจะออกสำรวจก่อนดีกว่าผมว่า เฮ้ย แกะ ปึ๊บ อืม แกะเนี่ยเราสามารถนำไปเป็นคาบเตียงคาบอะไรได้นะครับ หลังจากที่ผมเดินทางมาได้สักพักนะครับ ผมก็ยังไม่เจอถ้ำเจออะไรเลย และตอนนี้ก็หิวมากเลยนะครับ เจอแต่พวกไก่พวกหมูอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่รู้กันว่าจะตัวรอดได้ไหมตอนเนี้ย หาแร่เหล็กแร่อะไรไม่ได้เลยครับ อืม ตอนนี้คือหาอาหารเพื่อประทังชีวิตก่อนแล้วกัน เอ้ยยาเอ้ยยา อุ๊ย อะไรน่ะ เฮ้ย หมา แต่เสียดายนะเราไม่มีกระดูก ทำอะไรไม่ได้ กระดูกเนี่ยเราต้องหาจาก ไอ้ที่มันยิงธนูครับ เป็นผีโครงกระดูกอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะหาจากกระดูกจากตรงนั้น แต่ตอนนี้แบบเราก็เดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเราควรจะหาเริ่มหาที่พักกันได้แล้ว เอ๊ะ อะไรวะน่ะ เดินไปดูหน่อยดีกว่าครับ อืมอืมอืมเฮ้ยมีไม้ไผ่มีอะไรนะ มันจะมืดเลยนะครับทุกคนผมว่าเราต้องหาที่พักละ แต่ก่อนอื่นเลยอะดูของตรงนี้ก่อนแล้วกัน มีอะไรไหมนะเฮ้ยมีกล่อง เออ เฮ้ยมีโอ้โหอย่างน้อยก็ดีครับมีถ่าน ถ่านพวกนี้เราสามารถนำเป็นไฟทำเป็นอะไรได้นะครับ เพื่อตอนกลางคืนเราจะแบบมองไม่เห็นอะไรเงี้ย อะไรแผ่นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้กันผมเก็บมาก่อนแล้วกัน นะครับจะมืดแล้วครับทุกคน อืม มีอะไรหรือเปล่าวะข้างใต้เนี่ย อ๋อ โอเคเลิกทำเลย ไป ผมว่าเราจะสร้างบ้านตรงนี้กันแล้วกันครับ ตรงนี้มันง่ายๆครับสไตล์แบบบ้านๆเราจะเจาะตรงนี้แล้วก็ทำที่พักที่นี่เลยแล้วกันครับ ไหนๆมันก็จะมืดอยู่แล้ว และตอนนี้ก็หิวมากแล้วด้วย โอ้โหเริ่มแล้วครับเริ่มมืดแล้ว ถ้าผีมานี่ชิบหายเลยนะครับเนี่ย คน อืม ได้ยังวะน่าจะยัง ลืมอ๋อลืมทำที่ขาแบบโอ้ อันนี้ก่อนเลยดีกว่าลืม เออเออเตา เราต้องมีเตาด้วยครับ ผมก็ลืม เตาแล้วก็ทำที่ขาเอ้ยโอ้โหมาแล้ว อืมต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ทำประตูก่อนเลย จังหวะนี้ กันไว้ก่อนครับ แล้วประตูอ๋อเนี่ยเจอละ เร็วๆดิเฮ้ย อืม โอเค อย่างนั้นก็เซฟชีวิตเราได้ระยะหนึ่งละ ต่อไปก็ ครับ อืมเตียงเออใช่ละ เราต้องขุดไปดีกว่านี้ครับเพราะว่าบ้านเรายังแคบไปอยู่ ขุดทำพั่วทำอะไรทำไฟเออมันมืดเกินไป ปึ๊บเอาไว้ใส่แป๊บหนึ่งคงไม่ได้อะไรหรอกมั้ง โอ้สว่างขึ้นเยอะเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกดผิด อืม ปิดประตูเออเออ อืม เกือบแล้วไปเปิดต่อไปครับ เราจะทำที่พักกันละ ก็คืนนี้เราจะรอดไปได้ แล้วก็ทำเตาเพื่อหาย่างอาหารกันนะครับ ตอนนี้คือเราหิวมาก อื ทำเตาเออย่างอาหารก่อน อาจจะเล่นแบบติดๆขัดๆหน่อยนะครับทุกคน คือผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย เพิ่งกลับมาเล่น เพิ่ม ใส่เนื้อ ใส่ไม้เข้าไป แล้ว โอเค ได้แหละ แล้วเจาะอีกรูหนึ่งเพื่อทำเตาอีกรูหนึ่ง ปั๊บ ใส่ไปปุ๊บ ย่าง เหมือนเดิมตามสเต็ป เออ เราน่าจะรอดแล้วทุกคน ไม่น่าจะหิวตายแล้ว ที่เหลือก็ทำที่พัก ทำพวก โอเค จะทำให้เราได้ขุดเร็วขึ้นนะทุกคน ตอนนี้ได้แค่รออาหาร แล้วก็ทำห้อง สำหรับวางเตียง แต่ก็ชิลนะ วันแรก ชิวๆสบายๆ สไตล์คนหิวโหย โอเค น่าจะได้แล้วแหละผมว่า โอเค ปั๊บ อ่า อาหารก็มี อ้อ ชีวิตดีๆที่ลงตัว อ่า อิ่มละ โอ้โห แต่ข้างนอกนี่ โอ้โห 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 เฮ้ย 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 ติดอะไรวะเนี่ย โอ้โห อันนั้นก็เดือดเกิน ใจเย็นพวก โอ้โห ถ้าไม่มีประตูนี่น่าจะ ไม่รอดแล้วนะเนี่ย มาดิ ผมว่าคืนนี้เรา นอนก่อนดีกว่า อันตรายผมว่า อยากอยู่ยาก อะไรเนี่ย มี monster อยู่ใกล้ๆ ไม่รู้ว่าไม่สน ผ่านไปอีกวัน ตื่นเช้ามา เอ้า เฮ้ย พวกนั้นโดนเผาดีกว่า ไปฟัน เสร็จ เสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่ เรียบร้อยไปไงล่ะ มาดิ โอเคครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ